สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ มาพบกับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์นะครับ วันนี้ก็มาในฐานะที่เป็นประธานสภาลมหายใจกรุงเทพนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของนโยบายกับงานภาคปฏิบัติในวันโลกเดือดนะครับ สวัสดีครับอาจารย์วีระศักดิ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีท่าน ผู้ดำเนินรายการคุณจิระนะครับ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ ผมไปบรรยายเรื่องของโลกเดือด โลกร้อน ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว ดูเหมือนว่าคนจะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลย ก่อนหน้านั้นเล่าๆไปท่านก็ยังอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ
ครับ
แต่วันนี้ท่านสัมผัสได้เอง ตั้งแต่ ข่าวต่างประเทศก็ทำให้เห็นเลยนะ 3 ทวีป 4 ทวีปของโลกตอนนี้วุ่นวายไปหมดเลยกับเรื่องภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ฝนตกหนักในทะเลทรายซาฮารา เกิดพืชเขียวๆเล็กๆขึ้นมาเยอะแยะไปหมด ฟังดูเป็นเรื่องดีนะ แต่แปลว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องปกติของที่นั่นไงฮะ มีน้ำท่วมในทะเลทรายบ่อยครั้งมากขึ้น ในตะวันออกกลางก็น้ำท่วม ใน ภูมิภาคของ ขั้วโลกใต้ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่มอสเขียวๆแล้วมันเริ่มกลายเป็น มันยังไม่ถึงทุ่งหญ้านะ แต่มันมีพืชเกิดขึ้นในขั้วโลกใต้ เยอะขึ้นผิดหูผิดตาขนาดที่ดาวเทียมมองเห็น ก็แปลว่าอุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ครับ
แล้วก็น้ำมันเปลี่ยนที่อยู่ของมัน จากที่มันเคยอยู่ส่วนใหญ่ในมหาสมุทรกลับเป็นน้ำแข็ง คืออันหนึ่งเป็นของเหลว อันหนึ่งก็เป็นของแข็ง น้ำในโลกนะ พวกเป็นน้ำแข็งก็อยู่ในสภาพของแข็ง ที่เหลือก็จะอยู่ในสภาพของเหลว แต่ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องมันกลายเป็นก๊าซ ตอนนี้มันกลายเป็นก๊าซเยอะมาก แล้วก็ตัวก๊าซนั่นเอง ก็คือไอน้ำเนี่ยเต็มทั่วโลกไปหมดเลย จึงไปเพิ่มพลังให้กับพายุ พายุก็มีพลังมากขึ้น นโยบายของทุกประเทศเวลาที่เกิดเหตุแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะ แทบทุกประเทศนะครับก็จะบอกว่างั้นภาวะโลกร้อน ภาวะโลกเดือด เป็นสาระสำคัญที่เขาจะต้องให้ความสำคัญ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาความสำคัญที่ว่านั้นคือการพยายามลดก๊าซเรือนกระจก ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ถูกต้องไหม ถูก ไม่ผิดหรอก แต่ว่ากว่าที่มันจะเห็นผลนั้นเนี่ย มันต้องสะสม อันนี้เหมือนบัญชีหยอดกระปุกนะฮะ
ครับ
ต้องหยอดไปอีกนานเลยนะ กระปุกนี้ถึงจะหนักพอที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นได้
ครับ
ส่วนที่2ดูเหมือนจะเป็นปีนี้จะเป็นปีแรกๆเลย ที่การประชุมขอบรอบถัดไปจะเกิดขึ้นละ เขากำลังจะว่ากันในเรื่องว่ามันมาถึงแล้วล่ะ ไอ้ภาวะที่มันเกิดผลพิบัติเนี่ยมันมาแล้ว จะอยู่ร่วมกับมันยังไง ไม่ใช่เรื่องการลดไม่ให้มันเกิดได้ยังไง ลดมันยากแล้วล่ะ เราเคยสนทนากันในรายการนี้นะครับ ว่าพายุเกิดบ่อยขึ้น 12% เฉพาะในแปซิฟิก แล้วก็ความรุนแรงของพายุแต่ละลูกก็เพิ่มพลังของมันอีกประมาณ 12% นี่ยังไม่พูดถึงพวกพายุในมหาสมุทรอื่นนะครับ ที่พัดเข้าสู่ฝั่ง แปลว่าโลกรู้ละว่าแบบนี้มาเรื่อยๆแน่ๆ 3-4 อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณจิระกับผมสนทนากันทุกวันพฤหัสก็จะวนๆอยู่กับเรื่องดินโคลนถล่มฝนตกหนัก
ครับ
ผมว่าหลายประเทศเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าเขาก็จะต้องเจอ แล้วของเราเองก็ยังเตรียมตัวด้วยนะครับว่าคลื่นความร้อนที่พัดเข้าไปในอินเดียนั้นเนี่ยยังไงยังไงวันหนึ่งมันก็ต้องมาถึงไทยกับพม่าโดนแน่ๆภัยแล้ง ฝนหนัก ดินโคลนถล่ม น้ำท่วม ดูจะเป็นของที่เป็นวัฏจักรใหม่เนื่องจากว่าภาวะโลกร้อนได้ทำให้น้ำที่มันเคยอยู่ในสภาพที่เป็นของแข็งก็ละลายเป็นของเหลว น้ำที่เป็นของเหลวอุ่นขึ้นระเหยมากขึ้นไปกลายเป็นไอในชั้นบรรยากาศ และความชื้นเหล่านั้นก็สุดแท้แต่ว่ามันไปเจออะไรบ้างข้างบน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนเกินกว่าที่มนุษย์และเครื่องจักรใดๆมันจะสามารถไปคาดการณ์ได้ล่วงหน้าแม่นยำมากนะครับ มันก็จะไปก่อให้เกิดที่เราเรียกกันว่าเรนบอมลงในที่ต่างๆล่ะ นโยบายของทุกประเทศบอกว่าเราจะต้องทั้งป้องกัน ทั้งปรับตัวและอยู่ร่วมกับมันให้เป็น นั่นคือนโยบาย ไม่มีประเทศไหนพูดต่างไปจากนี้เท่าไหร่หรอกครับ เพียงแต่ว่าจะใช้ภาษาสละสลวย อธิบายยาวแค่ไหนเท่านั้นเอง แต่ในภาคปฏิบัติครับ ที่เราจะเห็นนะว่าอย่างน้อยที่สุดในประเทศไทยปีนี้ หลายต่อหลายคนทัก บอกว่า เอ๊ะทำไมดูเหมือนว่าภาคประชาชนเนี่ยช่วยเหลือกันเองได้เร็วกว่า มีพลังมากกว่า แล้วก็ทำแล้วพูดง่ายๆได้ความรู้สึกได้ใจมากจริงๆ แต่ควรให้เป็นอย่างนั้นต่อไปอีกหรือไม่ทำไมรัฐหายไปเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็มาคำนวณดูแล้ว ก็เห็นว่างั้นน่าจะต้องพูดถึงเรื่องนโยบายกับงานภาคปฏิบัติซะหน่อยแล้วล่ะ ผมก็เชื่อว่าทุกประเทศและทุกรัฐบาลนะ รัฐบาลไหนก็ตาม ของประเทศไหนก็ได้ รวมทั้งประเทศไทยด้วย จะแถลงไว้ต่อสภาหรือไม่ก็ตาม แต่พอมีเหตุการณ์ประเภทภัยพิบัติเข้ามาเนี่ย ทุกรัฐบาลก็จะบอกเขามีนโยบายในเรื่องการจะต้องไปจัดการกับมัน ไม่ค่อยมีใครเถียงด้วยแหละครับเขาก็เห็นด้วยว่าต้องไปทำแล้วก็จะต้องไปช่วยอุ้มชูดูแลฟื้นฟูให้กับพื้นที่ต่างๆแต่งานภาคปฏิบัติสิครับที่มันเป็นของที่มันแตกต่างไป ภาคปฏิบัติแบ่งเป็น2หมวด หมวดหนึ่งคือภาคที่ประชาชนช่วยเหลือกันเอง เวลานี้เราจะเห็นเลยนะว่าการระดมทุนขอรับบริจาคตอนนี้เราต้องเริ่มรับบริจาคเสื้อหนาวกันแล้วนะ เสื้อหนาวผ้าห่มเพราะว่า ชัดเจนแล้วว่า ฝนหนักในปีนี้ ไม่รู้มันสัมพันธ์กันยังไงล่ะแต่ว่าดูเหมือนว่างานอุตุพยากรณ์ชี้ว่า เชียงรายกำลังจะเข้าสู่ ระดับ เลขตัวเดียว แล้วคนยังไม่ได้เข้าบ้าน แล้วเขาจะอยู่อย่างอบอุ่นได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่านี่ขนาดพวกกลุ่มที่ยัง ผู้ประสบภัยอันเนื่องมาจากน้ำท่วมแล้วพวกที่อยู่บนดอยที่ถูกตัดขาดนะ ถนนยังทำไม่เสร็จหรอกอย่างมากก็มีพูดง่ายทางดินทางเกวียนที่พอจะ เอารถแทรกเตอร์ไถๆพอให้มันวิ่งได้นิดหน่อย แต่ดินมันยังเปียกมากอยู่นะเพราะนั้นรถขึ้นลงแล้วช่วงนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะฝนปลายฤดูก็ยังมีมาณขณะที่เราสนทนาอยู่นี้ก็กำลัง เดาเส้นทางของพายุอยู่เพราะมันเกิดพายุอีกแล้ว ในทะเลจีนใต้2ลูก แม้ว่าร่องความกดอากาศสูงหย่อมความกดอากาศสูง แผ่เข้ามาจากจีนแล้วทำให้เราเย็นละ ทำให้ เหมือนกำแพงกั้นไม่ให้พายุ เข้าสู่พื้นที่นี้ได้ง่ายๆนัก แต่เดี๋ยวนี้ก็เอาแน่กับพายุไม่ค่อยได้ว่ามันมีวิธีของมันจัดการของมันเองได้พอสมควร เนี่ยมาถึงภาคปฏิบัติแล้วทีนี้ ว่าภาคปฏิบัติเมื่อกี้บอกว่าให้ประชาชน ก็ช่วยกัน ซึ่งในฐานะอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีพัฒนาสังคมเราก็เห็นว่าดีนะเรารู้สึกชื่นใจ เห็นบรรดาซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายออกมาช่วยกัน มีใครต่อใครแม้กระทั่งที่เราสนทนากันอยู่บัดนี้ก็ยังคงล้างบ้านกันไม่จบนะที่แม่สายเชียงรายและประเดี๋ยววันที่1พฤศจิกายนนี้ผมก็ได้รับเชิญขึ้นไปให้สนทนากับชาวแม่สายว่า ทำยังไงถึงจะทำให้ภาคท่องเที่ยวสามารถมาช่วย แม่สายได้เดี๋ยวเก็บไว้เป็นการบ้านที่ผมไปคุยกับชาวแม่สาย มันเป็นภาคประชาชนช่วยภาคประชาชน คนก็ถามว่าแล้วภาครัฐอยู่ที่ไหน ผมคิดว่าผมก็ไปในพื้นที่ผมเห็นนะผมเห็นมีภาครัฐเข้าไปช่วยเยอะเลย เป็นแต่เพียงว่าเวลาที่ภาครัฐทำเขามีทักษะในการสื่อสาร น้อยกว่าภาคประชาสังคม เขาจะสื่อสารออกไปได้ไม่มากนัก แต่ถามว่าลงงานหนักไหมลงงานหนักมากครับ เจ้าหน้าที่ของเขาต้องสลับผลัดเปลี่ยนเวียนกำลังกันเข้าไปทำเยอะเลย และตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกถนนเมนในชุมชนเนี่ย เคลียร์ได้ เกือบหมดละ ตอนนี้เริ่มเข้าซอยหลักละ แต่พวกซอยรอง ถนนรองตรอกใน ยังเข้า ไม่ครบอยู่นั่นเองก็ไม่ได้ว่าอะไรนะของพวกนี้ ต้อง ต้องยอมรับว่าไซส์ของงานมันหนักจริงๆ แต่ภาคปฏิบัติวันนี้เชื่อมกับภาคนโยบายได้ดีแค่ไหนเนี่ยอันนั้นเป็นคำถามแล้วครับ ว่าภาคปฏิบัติที่เข้าไป เขามีเวลา หน้างานของเขามันหนักนะ หน้างานของเขามันหนักคำถามคือเขาสามารถกลับมานั่งเขียนรายงาน แล้วส่งกลับไปให้ฝ่ายนโยบายเนี่ย ได้บ่อยแค่ไหน แล้วถ้ามันมาด้วยการเขียนรายงานแหมวันหนึ่งๆเนี่ยฝ่ายนโยบายมีเอกสารที่ต้องเซ็นต้องอ่านเยอะมากยังไม่นับเรื่องงานพิธีกรรมต่างๆนะครับไปขึ้นพูดไปทำอะไรต่างๆไปประชุมไปเดินทาง ไม่ได้มาอยู่ที่หน้างานเพราะฉะนั้น การขาด จุดที่มันเป็น missing link คือ สะพานมันขาดอะ ระหว่างการสื่อสารจากงานภาคปฏิบัติมาสู่ภาคนโยบายเฉพาะงานหน้างานเฉยๆเนี่ยผมก็คิดว่า ไม่น่าจะ ราบรื่นเท่าไหร่ ไม่ได้พูดเฉพาะประเทศไทยนะผมคิดว่าในต่างประเทศก็เป็นนะครับ นั่นข้อหนึ่งคือเรื่องการช่วยเชื่อม ผมคิดว่าสังคมโลกกำลังต้องการตัวเชื่อมที่ดีมากๆทีนี้ตัวเชื่อมที่ดีเหล่านี้เมื่อก่อนเราอาศัยสื่อมวลชนกระแสหลัก แต่สื่อมวลชนกระแสหลักเห็นไหมฮะในเดือนที่ผ่านมาหมดเวลาพื้นที่ไปกับอะไร ไปกับเรื่องคดี ที่มีบอสต่างๆนะ กินพื้นที่ไปเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นการทำให้ตัวสะพานที่เคยเป็นตัวใช้เชื่อมในการความรู้สึกระหว่าง ฝ่ายนโยบายที่ต้องตอบสนอง กับภาคปฏิบัติหน้างาน ก็เหลือแค่ว่าใครเขียนรายงานว่าอะไร ส่งไปถึงโต๊ะนายได้เท่าไหร่ แต่สิ่งที่มาแชร์กันให้มันรู้ทั่วกันเท่าๆกันเนี่ย มันจะหายไปนะครับคุณจิระครับ
ครับ
อันหนึ่ง อันที่สอง นอกจากสื่อกระแสหลักแล้วตอนนี้พวกสื่อโซเชียลเขามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของเขาเยอะมากเลย เขาก็พยายามรายงานแต่ว่า ออกมาแล้วกลายเป็น ทุ่งดอกไม้หลากพันหลายสีเต็มไปหมดเลยอะไรอะไรก็น่าดูไปหมดกลายเป็นว่าอัลกอริทึมจะให้ขึ้นหรือเปล่าต่างหาก สมมติว่าพวกผู้บังคับบัญชาและผู้นำในเชิงนโยบาย ติดตามเรื่องในโซเชียลมีทีมงานติดตามในโซเชียลเขาก็จะ ลูดหน้าจอไปเรื่อยๆ โอกาสที่จะมาเจอ ข้อมูลลึก ของพื้นที่ภาคปฏิบัติเนี่ย หายไปแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ เพราะลูดมาแล้วมันจะได้เจอแต่สิ่งที่ถูกใจไง ของที่ตั้งใจต้องล็อกไปจริงๆว่าจะต้องให้เธอบังคับให้เธอโชว์ตัวนี้เนี่ย ก็บางคนก็ไม่ทันได้คิดก็แล้วแต่ว่า ขณะนี้มันเกิดกระแสอะไรขึ้นก็ไปไล่ตอบตามกระแสไป ตัวนี้แหละที่ผมรู้สึกว่า งานนโยบายกับงานภาคปฏิบัติในวันที่สถานการณ์มัน ในทาง ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมมันจะเลวร้ายลงเลวร้ายลง แต่เดี๋ยวตอนนี้ หน้าฝนใกล้จะหมด แต่ว่าลานินญากำลัง โตเต็มวัย และเป็นลานินญาที่น่าจะทำให้เป็นหน้าฝนหน้าหนาวของเราอาจจะเป็นหน้าหนาวที่เปียกกว่าปกติด้วยนะ นี่ก็อันหนึ่ง แล้วถ้ามันเปียกกว่าปกติ เราก็ไปดูอีกในแผนที่ ว่าปีนี้ที่ไหนบ้างที่ น้ำยังน้อยกว่าปีปกติมากๆเลย ปรากฏว่า ตัวอย่างเช่นลำตะคอง วิกฤตเลยนะครับ คนที่เคยไปพายซับบอร์ด ที่นั่นเขาบอกเลยว่า หลายพื้นที่ปกติก็จะไป ล่องมาจาก ต้นสายของพวกลำธารเพื่อจะมุ่งมาสู่ลำตะคองที่โคราช เมื่อก่อนก็ล่องมาได้ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ มันตื้นเขินเป็นช่วงๆแล้วพอตื้นเขินเจอกิ่งไม้รากไม้ มันก็ดักขยะไว้ขยะก็เต็มหน้าน้ำไปหมดเลย พายต่อไม่ได้ต้องลงแล้วก็ต้องยก บอร์ดเนี่ย หาทางลุยมันข้ามไป ก็แปลว่า ในวันโลกเดือดมันไม่ใช่แค่ว่ามีน้ำท่วมทุกที่นะไม่ใช่เลยนะ มันน้ำท่วมในที่ที่ฝนตกลงมาน้อยกว่าปกติด้วยนะจริงๆแล้วเชียงใหม่เชียงรายปีนี้ถ้าไปเทียบดูปริมาณน้ำฟ้าคือน้ำลงจากฟ้า น้อยกว่าปีปกติ ด้วยซ้ำไป คือยังไม่เท่า แต่มันท่วมหนักนะ ส่วนในภาคกลาง น้ำน้อยกว่าปีปกติมากเลยนะครับ ข้อมูลแบบนี้แล้วตอนนี้ภาคใต้เฉพาะส่วนที่อยู่ ต่ำกว่านครลงไปอันนี้เขาจะเริ่มฝนหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ลานินญาก็เริ่มมีอิทธิพลกับเขาด้วย IOD จากมหาสมุทรอินเดียก็มีผลกับเขา ทำให้เขาก็เริ่มเปียกมากขึ้นมากขึ้น ผมกำลังจะบอกอะไรผมกำลังจะบอกว่า ภาคปฏิบัติอย่างมากก็รายงานเฉพาะพื้นที่ที่ตัวรับผิดชอบอยู่แต่เขาจะไม่สามารถรายงานทั้งประเทศได้ส่วนคนที่รายงานทั้งประเทศ ผมไม่แน่ใจละว่าความสามารถในการรายงานเพื่อบอกว่าจุดที่ รัฐอำนาจรัฐจะต้องเตรียมการให้ทันภายใน2เดือน1เดือน3เดือนข้างหน้านั้น คืออะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะทำให้ภาคนโยบาย อาจจะมองไม่เห็น ความชัดเจนมากนักว่า แล้วใน3เดือน ข้างหน้า ฉันต้องเร่งทำอะไร เพราะถ้าปล่อยให้เป็นไปตาม ปฏิทินปกติของระบบงาน ปฏิทินก็จะพาไปเหมือนปีปกติ แต่ผมอยากจะบอกว่าเวลานี้เราได้เข้าสู่ ห้วงปีนับแต่นี้ไปจะไม่มีอะไรปกติอีกต่อไปเลยนะ มันจะเปลี่ยนหน้าตาไปเรื่อยๆอ่าน ค่าตัวเลขที่เขาใช้โมเดลทางคอมพิวเตอร์คำนวณออกมาในสำนักในต่างประเทศก็เห็นเลยว่า 2024 ชัดเจนแล้วว่าแทบจะไม่มีวันไหนที่ร้อนน้อยกว่าโลกนะไม่มีวันที่ร้อนน้อยกว่า 2023 เลย และ 2025 ก็จะร้อนกว่า 2024 แปลว่าเรากำลังเข้าสู่โอ้โหพื้นที่ใหม่ไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าพลังของนโยบาย ยังไม่เชื่อมกับภาคปฏิบัติที่หน้างาน ฝ่ายนโยบายจะนึกไม่ออกว่า3 ปี 3 เดือนข้างหน้า2 ปีข้างหน้าเราจะเจออะไร เขาจะนึกไม่ออก แล้วถ้าเขาเป็นแค่ผู้มาบอกว่ายินดีสนับสนุนตอนที่มันเกิดไปแล้วนะ มันมักจะระดมกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว ภาคประชาชนที่ระดมช่วยกันทุกวันนี้ ดีมากเป็น Social Safety Net ในภาษาทางสังคม คือเครือข่าย คุ้มครองทางสังคมยังคุ้มครองกันอยู่ แต่ว่า ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนเนี่ย มันก็ถึงจุดของมันนะครับตาข่ายอาจจะขาดได้ อันหนึ่งที่ผมกลัว อันที่สองคือระบบรัฐ ควรจะต้องไปดักหน้า ตอนที่มันกลายเป็นระบบรัฐวิ่งตามหลัง เพื่อมาเก็บกวาดเก็บกวาดเก็บกวาด แล้วมันจะ ไม่ใช่ไม่ทันเท่านั้นนะ แต่มันจะกลายเป็นว่า ผู้ที่กำลังประสบภัยตามที่ต่างๆ จะไม่ค่อย เหลือกำลังใจ เนี่ยงานนโยบายกับงานภาคปฏิบัติ จะหวังให้ตัวรายงานมันขึ้นไปแตกต่างจาก ทำไงถึงจะให้มันมีระบบนะฮะ เพื่อรายงานเรื่องภาวะภัยพิบัติเนี่ย มันควรจะหรือยัง ที่จะได้แปลว่าได้ตาประทับชนิดใหม่นะ เมื่อก่อนในระบบราชการไทยเราจะมีว่า ด่วน ด่วนมาก ด่วนที่สุด ลับลับมากลับที่สุดไอ้ลับนี่ไม่ต้องพูดถึง เอาเรื่องด่วนด่วนมากด่วนที่สุด ทุกวันนี้เนี่ยหนังสือเชิญประชุมทั่วๆไปก็ประทับตาด่วนมากเสมอนะ แล้วผมก็นึกไม่ออกว่า เอ๊แล้วผู้รับสารเนี่ยเขารับทุกฉบับมามันประทับตาด่วนมากด่วนที่สุดเนี่ยเขาจะเรียงกันยังไง ทำยังไงถึงจะให้มันสามารถมีเรื่องที่มัน ประทับตาแปลกแตกต่างไปเลยได้ไหมในระบบงานสารบรรณถ้าเป็นระบบราชการนี่เป็นเรื่องภัยพิบัติประทับโป้งเข้าไปเลยนะว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติ และเป็นภัยพิบัติที่แบ่งเป็นสองสีด้วย สีแดงคือเกิดแล้ว และอาจจะมีสีปกติก็จะมีตาประทับสีน้ำเงินเนาะ ก็ประทับสีน้ำเงินว่าอันเนี้ยแนวโน้มมันกำลังเกิด จะได้ ประทับตรารายงานขึ้นไปหน่วยเหนือ รับมายังไม่ต้องอ่านเนื้อเลยรู้เลยว่า เจ้าหน้าที่หน้าห้องจะแยกแฟ้มประเภทนี้ไว้เลยว่า นายต้องรู้ก่อนเลยนะ ถ้าเป็นแฟ้ม ภัยพิบัติ สีน้ำเงินประทับตามา แปลว่า รีบเอาให้นายดูนะ จะได้สั่งการล่วงหน้า เพื่อป้องกันความเสียหาย ให้กับทั้งหน่วยตัวเองและเครือข่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือหน้าที่ตัวเองต้องไปทำยังไง เช่นตัวอย่างนะครับ ถ้าประทับตามาว่า ดูเหมือนว่า ลานินญาจะมา และอาจจะอยู่ยาวไปจนถึงกลางปีหน้า ก็แปลว่า ความเปียกและการต้องควบคุมประตูระบายน้ำให้ดี อย่าให้มีประตูที่มันเปิดได้ไม่เต็มบานเหลืออยู่ เนี่ยประทับตาสีน้ำเงินมาขณะนี้น้ำยังไม่ท่วมนะ แต่ต้องเร่งดูประตูน้ำให้ครบทุกบาน เจ้านายในสำนักงานก็จะได้แทงออกมาแล้วว่า สั่งการภายใน 7 วัน 15 วัน รายงานสภาพความสามารถในการเปิดปิดประตูน้ำทุกบาน บานใดเปิดได้ไม่สนิทไม่สุด หรือมีอาการออกเสียงเรียกว่าออดแอดน่ากลัวละ แจ้งเข้ามาเพื่อจะได้ทำเรื่องของงบประมาณ หรือจัดสรรงบประมาณจากส่วนกลางเข้าไปซ่อมแซมโดยด่วน เห็นไหมครับ ประทับตาสีน้ำเงินเรื่อง ภัยพิบัติ แต่ถ้าประทับตาแดงแปลว่าเกิดไปแล้ว เกิดไปแล้วเอาต้องรีบเข้าไปช่วยต้องรีบไปจัดการ งบพอหรือเปล่า คนพอหรือไม่ แล้วจะเอาคนรุ่นถัดไปเพราะว่าเวลาเข้าไปมันต้องมีการสับเปลี่ยนกำลังจะไปเอาสับเปลี่ยนกำลังที่ไหนจะได้บอกเขาล่วงหน้าก่อน อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผมก็คิดว่างานเอกสารเนี่ยยังอยู่นะ แต่ว่า อยู่แค่ว่าเรื่องด่วน ด่วนด่วนมากด่วนที่สุด ตามวิธีเดิมๆของมันเนี่ยน่าจะไม่พอละสำหรับวันโลกเดือดครับ
เราถนัดกัน ในลักษณะการเฮโลไหมฮะรู้สึกว่าจะไวนะถ้ามีเหตุเกิดขึ้นแล้วจะเฮโลกันออกหน้าออกตากันได้เต็มที่ ในยามปกติเราก็เห็น
อันนั้นเป็นเรื่อง ถ้าข่าวใหญ่ไง ถ้าข่าวใหญ่ๆก็จะแห่ คุณจิระและท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอาจจะได้เห็นในคลิปที่ท่านผู้นำของ สิงคโปร์ ไปประชุมผู้นำอาเซียน ที่ ลาว แล้วขากลับท่านก็ขึ้นเครื่องบินของสกู๊ตแอร์แปลว่าเครื่องบิน low cost กลับนะ
ครับ
จริงอยู่ว่าท่านเป็นผู้นำรัฐบาลท่านเข้ามาสายการบินเขาคงจัดการให้ท่านได้นั่งหน้าสุดที่นั่ง 1C นะจะได้ลุกขึ้นเร็วออกเร็วไม่มีใครมาแซงท่านออกไป แล้วผู้คนที่เป็นชาวสิงคโปร์ตื่นเต้นว่าโอ้โหเห็นผู้บังคับบัญชาของเขาไม่ใช่บังคับบัญชาเห็นผู้นำของเขาเนี่ยมาขึ้นเที่ยวบินชั้นประหยัดเหมือนเขาเลยนะ เสียงปรบมือมันดังขึ้นมาเองโดยไม่ต้องมีใครบอกนะเขารู้สึกภูมิใจผมคิดว่าคนไทยได้ดูคลิปนี้ด้วยความรู้สึก แอบภูมิใจไปกับเขาด้วยนะแล้วรู้สึกว่าเราก็อยากจะได้อะไรแบบนี้
ครับ
ถามว่ามันประหยัดได้มากไหมค่าเงินทองนะ อาจจะไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่า มันได้กำลังใจนะ
อืม
มันได้ความรู้สึกว่า เรามาเป็นเครือข่ายร่วมกันเรากำลังร่วมทุกข์ร่วมสุขทำทุกอย่าง เท่ากันแต่ไม่ได้บอกว่าต่อไปนี้ผู้นำจะต้อง ยอมไปนั่งรถติดเสียเวลาให้หมดนะเพราะเวลาของท่านทั้งหลายท่านก็ต้องไปทำเรื่องที่ท่านควรจะต้องทำนะ
ครับ
เนี่ยมันก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งนะว่าตรงนั้นมันทำให้เราคำว่าภาคนโยบายนะผู้นำของรัฐบาล กับภาคปฏิบัติซึ่งวันนั้นก็ไม่ได้มีภาคปฏิบัติอื่นเท่าไหร่หรอกก็เป็นประชาชนนั่นแหละ เขาได้ขึ้นเครื่องกลับออกจากลาวเพื่อจะมาเปลี่ยนเครื่องที่เมืองไทยบินกลับเข้าไปสิงคโปร์ด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกว่านโยบายกับปฏิบัติเนี่ยมันติดกันละ
ครับ
กลายเป็นกำลังใจ แล้วความรู้สึกว่าร่วมกันภาวะ โลกร้อนภาวะโลกเดือดและปัญหาทางสังคมปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะหนักหน่วงขึ้นทุกวันทุกวันตอนนี้ ฝนบางพื้นที่จะหายไปละต่อไปนี้เราเตรียมรับนะเรื่องแล้งแล้วนะคุณจิระครับ มันจะน่าจะมีแฟ้มหนังสือขึ้นตามกรมกองต่างๆแล้วว่า เนี่ยนะ ทั้งปีที่ผ่านมาชัดเจนแล้วนะว่าแม้กระทั่งเชียงรายเชียงใหม่ก็รับฝนน้อยกว่าปกตินะ ที่รับเยอะกว่าปกติคือน่านนะ เฉพาะน่านนะ แล้วก็ นู่นพวกจังหวัดใต้ๆเลยนะ สุดชายแดนใต้เหล่านั้นที่ฝนหนักกว่าปีปกติที่เหลือเป็นพวกรับฝนมาตลอดปีแล้ว ไม่พูดง่ายไม่เต็มตุ่มนะ เราจะเอาไงกับภาวะภัยแล้งที่กำลังจะ ยาวกับเรามาเรื่อยๆเข้าไป นับจากนี้ ประทับตรามาสีน้ำเงิน ภัยพิบัติที่หน้าตาจะเป็นสีน้ำเงินในจังหวัดไหน และจริงๆแล้วกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติก็ไปทำการศึกษามาแล้วว่าพื้นที่จะโดน ฝนกระจุกแล้งกระจายเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างจังหวัดอะไรบ้าง ก็จะได้ออกมาแล้วให้ทำแผนละ และแต่อย่าทำแผนเฉพาะส่วนราชการให้ทำแผน กับภาคประชาสังคม ทำแผนกับท้องถิ่นทำแผนกับ ชุมชนด้วยกันเลยนะว่าแล้วเอาไงดีเนี่ย ประทับตาสีน้ำเงิน ส่วน ฝุ่นปีนี้ ก็ คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเพิ่งมีมติ2วันนี้เองนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง เร่งทำแผน ลดจุดความร้อนการเผาต่างๆทั้งในพื้นที่ป่าและไม่ป่าทั้งหมดนะผมคิดว่าก็ดีอันนี้ก็เป็นมติที่สื่อสารออกมาได้อย่างน้อยเร็วดีฝนยังไม่หมดเลยเริ่มสื่อสารแล้วก็ยังชั่วหน่อย สภาลมหายใจกรุงเทพก็ตามเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปดู เราก็จะรู้สึกว่า ถ้ามันสื่อสารล่วงหน้าให้มันชัดๆอย่างนี้นะมันจะรู้สึกว่าทำอะไรได้บ้างอีกอันหนึ่งที่จะถือโอกาสเลยนะครับเวลาใกล้หมดแล้วแตะไว้หน่อย คือเรื่อง จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดมีแนวคิดของกระทรวงคมนาคมบอกว่าจะไป ซื้อ รถไฟฟ้าคืน
ครับ
คนก็งงๆแหมไม่นึกทำไมนึกช้าจังว่างั้นเถอะปล่อยให้ราคาสูงขนาดนี้ แต่ถ้าถามว่าจะเก็บเงิน ค่าพื้นที่ที่รถติด อันเนี้ยผมว่า น่าสนุกเลยแหละครับเพราะในหลายเมืองของโลกเขาทำกันมาแล้ว แล้วเขาก็ได้ผลนะ มันลดการจราจรที่แออัดลงไปได้ประมาณเกือบ 30% คงมีคนไม่ถูกใจอยู่เยอะ แต่ว่าเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเรื่องนี้น่าสนใจเพียงแต่ว่าจะเอาเงินนั้นเนี่ยมาใช้เพื่อการปรับปรุงระบบสาธารณะ หรือจะแค่ไปซื้อระบบสาธารณะอันหนึ่งขึ้นมาในวันที่มันก็ เลยช่วงเวลากลางปีของสัญญาสัมปทานมันมาไกลพอสมควรแล้วนะ คุ้มแล้ว แต่ถ้าจะเก็บเงินนั้นเนี่ยผมว่าแม่น่าลองจริงๆครับ
เรื่องนี้คงต้องมีเวลาถกเถียงกันนะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับในการแก้ปัญหา หลายอย่างของประเทศนะแต่ว่าเวลาเราไม่พอเดี๋ยวอาจจะต้อง เอาไว้กันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ ขอบคุณอาจารย์วีระศักดิ์นะครับที่นำเสนอเรื่องของนโยบายกับงานภาคปฏิบัติในวันโลกเดือดวันนี้นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ